โยก็กราบสวัสดีเพื่อนๆชาว โมบายรีเจ้นทุกๆคนด้วยแล้วกันนะครับ วันนี้เราจะมาเล่น ลงแรงกันนะครับก็คือมา เดี๋ยวยังเหลืออีกคนหนึ่งนะ เดี๋ยวยังขาดอีกหนึ่งคนนะ เดี๋ยวดูโปรไฟล์หัวหน้า โอ้โห กูด ตึงเกินอ่ะ โอเคมาครบแล้วนะทุกคนนะ มา เดี๋ยวกำลังจับคู่กันอยู่นะ เดี๋ยว ก็คนเดิมนั่นแหละ โอ้โห ก็คนเดิมนั่นแหละที่สร้างห้องนะ ก็คือ EP ที่แล้วผมก็เล่นกับคนเนี้ยทุกคนนะ <laughs> มา โอเคนะ โอ้โห ผมเป็นคนแบนนะ ผมต้องแบนเอสเตดอยู่แล้วทุกคนนะ <laughs> ใครที่จะเล่นเอสเตดนี่ผมแบนอยู่แล้วนะ ไม่ให้เล่นนะ ก็คือดักเลยอะ <laughs> จะแบนอะไร จะแบนอะไร เฮ้ย มันไม่แบน โซฮีโร่ โอเคนะ ผมอัดเวลา ประมาณนั้นแหละทุกคน ตามที่ทุกคนเห็นนั่นแหละ <laughs> ก็คือต้องเล่นตอนเที่ยงคืนนะทุกคน ก็คือเน็ตมันจะได้นะทุกคน ถ้าเล่น ตอนหัวค่ำหรือว่าอะไรทำไมนะ มันโคตรกากนะ โอ้โห เน็ตโคตรกากอะ บอกเลยว่ากากอะ เดินไม่ไปอะทุกคน <laughs> ดูสิ S1 จะเลือกอะไรนะ อันนี้เป็นหัวหน้าห้องนะทุกคนนะ ตัว S PS1 จะเรียกพี่หรือว่าเรียกน้องวะ <laughs> โอเคนะ ผมโซกูซิออน โอเคนะ ก็คืออัพให้ผมขึ้นไปนะ ก็ต้องโชว์นะ ผมจะเป็น ผมว่าสกิมตัวนี้โคตรเท่นะทุกคนนะ เนี่ย สกิมตัวเนี้ย เนี่ยสกิมตัวเนี้ยผมว่าตัวนี้เท่นะ สกิม โอ้พังนั้นเลือกไทเกียวทุกคน ไทเกียวกับ ไซอะไรนะ ชื่ออะไรวะ ไซซิเลียว ไซซิเลียวนะ ไซซิเลียน ไซซิเลียว ไซซิเลียน เฮ้ย <laughs> ก็จะลืมชื่อซะแล้วนะ <laughs> โอ้โห ไซซิเลียนนะทุกคน โอเคนะ ฝั่งเราก็เลือกเป็น ฟารามิด ฟารามิดนะ มาแล้ว สปอร์ต ฮีโร่ สปอร์ต นะ ฟารามิด โอ้เจ้าจริงๆเปล่า มิยะ มิยะนี่ก็โหดอยู่นะทุกคนนะ มันโหดนะมิยะนะ ไม่ใช่ว่ามันไก่นะ มันโคตรโหดเลย โอ้โห หยิบเป็นอาลูกาดมาจิบหายแล้วทุกคน โอ้โหอลูกาดเลยล่ะ โอ้หยิบอลูกาดมาทุกคนนะ ส่วนไอเทมเกียร์นะก็ ประมาณนั้นแล้วทุกคนเดี๋ยวผมจะไปแบบ เซตไอเทมผมก็ประมาณนี้นะทุกคนนะ เดี๋ยวS5 ไม่รู้ว่า S5 จะเลือกอะไร S4 อวีจงนะโชว์อวีจงนะทุกคนอันฟาไม่รู้ว่าจะเลือกอันฟาหรืออวีจง น่าจะเป็นอันฟานะ โอเคอันฟากับยีนโอเคเลยฮะทุกคนไม่มีแท้งแต่มี support แบบนี้ก็ ก็โอเคนะ ก็ได้อยู่นะ โอ้โหตายละโอ้โห ไม่ตายไม่ตายเดี๋ยวพี่จะพาน้องขึ้นเองก็ขึ้นแรงอ่ะขึ้นแรงนะทุกคน โอเคเราต้องเปลี่ยนเซตไอเทมใหม่นะ เนี่ยต้องเอาตัวเนี้ย โอ้ ตอนนี้อยากนอนแล้วทุกคน โอเคนะทุกคนฝั่งเราก็มีกูซิออนมียะแล้วก็ฟารามิด แล้วก็ ยีนแล้วก็อันฟานทุกคนส่วนฝั่งนั้นก็มีไทเกียวแล้วก็ เซซิเลียวนะแล้วก็ฮานาบิแล้วก็ Xbox แล้วก็ อาลูกาดนะ มามันตึงจัดนะทุกคน <laughs> โอเคนะเข้าเกมแล้วนะทุกคนเราจะไป เอา buff กันเลยทีเดียวโอเค buff นะต้องฟาร์มก่อนนะ เล่นกูซิออนนี่ต้องฟาร์มก่อนนะ โอเคโอเคการฟาร์มก็สไตล์นะก็จะประมาณนี้นะทุกคน เนี่ย ผมคือว่าผมจะเอา ทั้ง2ตัวไงแต่ผมทำไม่เป็นนะก็เลยไม่ต้องทำนะ <laughs> ผมทำไม่เป็นนะทุกคนนะ เรียก2ตัวมาผมไปเอาบับฟ้าดีกว่านะทุกคนนะ มันจะทำให้เราขึ้นเลเวลโอเคลิโทนะผมจะเก็บลิโทแลดเข้าไปแล้วเปิดท่า2เนี่ยโอ้โห ได้ลิโทไปเฉยเลยนะทุกคน <laughs> โอ้ มาแล้วบอลงค่อยกอบอเกิดเด้ ฮะ อ๋อหมายความว่าเข้าห้องแล้วไม่ลง แล้วเขาก็ไม่เกิดโอ้ไม่รู้ โอเคเราได้ร่างเกือบเวทนะตัวนี้มันจะบวก การเจาะเกาะด้วยนะทุกคนเกือบตัวนี้นะทุกคนบวกพลังเจาะเกาะทางเวทด้วยนะ สำหรับเซตไอเทมเกือบตัวนี้นะทุกคนนะ โอ้โห จะแตกอ่ะโอ้โห ฮานาบิฮานาบิเฮ้ยต้องได้คิวคิวต้องมา เอาจังหวะนี้แรดรึบเข้าโอ้โห first blood เฮ้ยโบแมน <laughs> ได้ฆ่าเฉยนึกว่า first blood ทุกคน มีคนฆ่าไปก่อนแล้ว1 คิวนะทุกคน เนี่ยการเล่นกูซิออนก็ประมาณนี้นะทุกคนก็สามารถ ไม่ใช่ว่าคุณจะฟาร์มลูกเดียวนี่อันนี้ก็ไม่ใช่นะต้องคิวด้วยนะทุกคนนะ ว้าว เอาเฮ้ยโอ้โหโอ้จังหวะนี้เอาต้องได้คิวแล้วล่ะโอ้โห เกือบจะหาวเมื่อกี้ <laughs> ได้คิวเสียทุกคน โอเคนะเต่านะโอ้มีอากาศด้วยนะ โอ้ก็กดฟาร์มดิเนี่ย เดี๋ยวเราจะดักอยู่ตรงนี้นะว่าจะมีใครมานะ ถ้าไม่มีใครมาผมก็ไป <laughs> โอเคนะเรียนกลางเซซิเลียลทุกคนเราเห็นเป้าหมายแล้วทุกคนนะเซซิเลียลนะ เดี๋ยวผมจะทำทุกคนดูนะว่าจะฆ่าป้อมได้หรือเปล่านะทุกคนนะ เดี๋ยวรอจังหวะนะทุกคนนะก็ใจเย็นนะทุกคนนะไม่ต้องรีบร้อนนะ ใจเย็นนะโหมันไม่ออกมาว่ะ <laughs> เราต้องไปเรียนบนนะทุกคนนะ อ้าวเห็นแล้วไปเรียนบนนะทุกคนเซซิเลียนนะเอาก็วีปื้บไปดีก็เปิดท่า2เปิดท่า3เปิดท่า2ฮุบเขาเนี่ยเห็นบอลแรดออกตายเองนะ <laughs> โอ้ มันง่ายนะเล่นกูซิออนนะ ผมว่านะก็คือใครเล่นนี่จะรู้สึกว่ามันจะง่ายนะ มันจะง่ายมากเลยนะทุกคนเล่นนะกูซิออน ถ้าทุกคนฝึกนะทุกคนมันจะ เขาเรียกว่าอะไรเป็นนักฆ่านะฆ่าได้ก็เท่แอคแอคเลยอ่ะเอาจังหวะนี้จิบหายแล้วอาลูกานะก็เปิดท่านหนึ่งแล้วก็ฮุบเข้าเนี่ยโอ้ยกูไม่น่าห้าวเลยทุกคนโอ้ ตุยเลยอ่ะ <laughs> ก็คือตัดภาพมาตอนเกิดแล้วทุกคนโอ้โหเมื่อกี้ไม่น่าห้าวเลยทุกคนนะโอ้ ไม่น่าเลย ไม่น่าห้าวแล้วทุกคนนะ ถ้าไม่อย่างนั้นก็รอดแล้วไงแต่ผมอยากเอาไงโอ้โห เห็นมันไม่ญาติบัฟฟ้าเราไงโอ้ โอเคเราได้บัฟแดงนะ โอ้อยากนอนมากทุกคนโอ้ อย่าลืมกด Subscribe ให้ด้วยนะโอ้ ผมถึงว่าอัดคลิปให้ทุกคนดูเลยนะทุกคนนะโอ้โหเที่ยงคืนอะ <laughs> เที่ยงคืนนะทุกคนอย่าลืมกดซับให้ด้วยนะ โอ้ไทยเขียวแน่งแม่งเกินเอาแล้วเอาแล้ว มีใครจะมาเต่าไหม ผมไม่มีเอาผมเอานะโอ้ยอาลูกาดผมว่าแล้วมันต้องอยู่ทางนี้ผมไม่กล้าตีเต่านะถ้าเราตีจังหวะนี้เปิดท่าสองแลดเข้าเปิดนี่ก็มาอีดี โอ้โหไม่ได้วะ ไม่ได้วะจังหวะนี้มีไทเกียวรวบนะเข้าไปนี่ไทเกียวรวบนี่ตุยแล้วทุกคน <laughs> เอานะ ตุยเลยนะ โอ้ ผมหาวมากเลยทุกคนตอนเนี้ย <laughs> อ้าวเฮ้ยชิบหายตุยแล้ว <laughs> โอ้หาวทีเดียวมาใครข่าวอะน่าจะเป็นอาลูกานะทุกคน <laughs> ก็ไม่เป็นไรนะสกอร์เราก็ 2-3-0 นะทุกคนสกอร์ทีมก็ 4-10 <laughs> โคตรห่างอ่ะ <laughs> ก็ไม่เป็นไรนะถ้าหากว่าเรามีโอกาสเราสามารถสวน ทีมฝั่งนั้นได้นะ ก็มีโอกาสชนะอยู่นะ ทีมเฮ็ด ให้ค่อยเปิดหยังอะไรวะทีมเฮ็ดให้ค่อย เปิดหยังเอาอะไร <laughs> ทำไม โอเคนะเงินการเงินก็ประมาณนี้นะทุกคน อ้าวเฮ้ยจิบหายแล้วเอาโอกาสโอ้โหมันตึงเกินนะโอ้โหแลกไปแลกก็หนีเลยดิโอ้ยเฮ้ยจิบแล้วอ๋อ เฮ้ยโอ้โหไม่น่าห้าวเลยผมเมื่อกี้เนี่ย <laughs> โอเคตัดภาพมาตอนเกิดแล้วทุกคน ก็การเล่นแต่ละครั้งนะมันก็จะมีการแพ้การชนะอะไรไปนะทุกคนนะไม่ใช่ว่าชนะตลอดนะนี่ก็เป็นไปไม่ได้นะทุกคนต้องเอาจังหวะนี้เปิดท่าสองเปิดท่าสองเอานี่แตกนะ โอ้โห อันนี้เป็นสติกเกอร์ที่ผมตั้งอัตโนมัตินะทุกคนนะเมื่อฆ่าได้แล้วมันจะส่งสติกเกอร์แบบนี้นะทุกคน <laughs> เอาตอนนี้ก็รอจังหวะนะทุกคนนะรอจังหวะนะทุกคนเฮ้ยมีฮานาบิเฮ้ยจะเปิดท่าสองไปดิ อ้าวท่าสามเปิดท่าสามแลดหนี <laughs> ไม่กล้าเข้านะก็คือมี3ตัวมีฮานาบิแล้วก็มีไทเกียวแล้วก็อะไรนะ นักสู้อลูกาศนะทุกคนนะผมไม่กล้าเข้านะก็คือผมตัวเดียวเข้าไปก็ตุยละ ไม่มีเพื่อนมานะทุกคนนะ เอาเฮ้ยทำไมเอาอลูกาศโอ้โหอลูกาศตึงจังวะโอเคนะเราได้ฟาร์มมาจังหวะนี้ เนี่ยโอ้โหมันจะมาญาติฟาร์ม บ้านเรานะก็คือไม่ได้นะเราต้องพยายามเก็บฟาร์มให้ได้โอ้โห ผมหาวแล้วทุกคน <laughs> อยากนอนมากแล้วทุกคน โอ้โหเมื่อตาเนี้ยผมก็แค่เล่นตาเดียวให้ทุกคนดูนะก็คือ ผู้สาวชวนนะก็ต้องเล่นนะ ก็ต้องเล่นนะก็ชวนขนาดนั้นเอาเปิดท่าหนึ่งเปิดเนี่ยก็เปิดก็แลดแล้วก็ฮุบมีดเข้าเนี่ยก็แตกเลยดี เนี่ยไงการเล่นกูซิออนมันไม่ได้ยากอะไรนะ บางคนก็ เขาเรียกว่าอะไรนะเล่นยากเกินนะ <laughs> ก็คือถ้าคุณเล่นตัวยากๆคุณมีโอกาสชนะสูงบอกเลย เนี่ยอย่างเช่นเฟนี นะคะเฟนีหรือว่านาตาเลีย ก็เป็นตัวที่เล่นยากอยู่นะนาตาเลียนี่ผมว่าน่าจะง่ายสุดแล้วนะนาตาเลียนะ แต่ว่าคุณจะมีโอกาสชนะนะขึ้นเปิดเปิดเปิดไปอีกเนี่ยก็แลดฮุบมีดเข้าอ้าวจิบหายแล้วกู โหย โอเคแล้วตัดภาพมาตอนเกิดนะโอ้โหจังหวะเมื่อกี้น่าจะได้ฆ่าคาป้อมนะทุกคนแต่ไม่ได้ฆ่านะทุกคนนะ <laughs> เนี่ยโอกาสมาสอยก่อนนะมีนี่เปล่าอ้าวจริงๆด้วยโอ้โห นึกว่าไม่มีเอาจะจิบหายละหนีหนีหนี ต้องอยู่ในป้อมนะทุกคนโอ้โหมี Xbox มาเสริมนะมี Xbox มาเติมนะทุกคน โอ้โห ทำไมเกินอ่ะโอ้โหจังหวะนี้เอาดีเอาดี เนี่ยเอาดีห้าวแล้วเปิดเนี่ยก็เปิดท่าสองพอดีเนี่ยโอ้โหมียะเก็บ Xbox ไปได้นะทุกคนนะ โอ้ทีมอ้าวไอ้สกอร์เราเริ่มนำแล้วนะทุกคนอ้าวจิ๊บหายละอาลูกาศตึงเกินนะอ้าวเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเพื่อนโอ้ยเกือบบีไม่ทันโอ้โหเนี่ยโอ้โหโอ้ยตุยเลย <laughs> โอ้โห ไม่ได้นะจังหวะเมื่อกี้เนี่ยโห ไม่ได้จริงๆว่ะ อ๋อบอกเพื่อนนะตีนะมีคนไปปวดร้อนอ๋อโอเคมียะหายตัวไปแล้วเราก็เปิดท่าหนึ่งเปิดท่าสองดิเปิดท่าสองเปิดท่าหนึ่งแลดเข้านี่โอ้โห งามค่าสองเลยทุกคน โอเคนะสกอร์เราก็เริ่มนำแล้วทุกคน สกอร์เราส่วนตัวนี่ก็7-5-3นะทุกคนส่วนสกอร์ทีมนี่ก็ โอ้โหยังห่างอยู่นะ15-24นะห่างกันเท่าไหร่9กว่าแต้มนะทุกคนนะ9กว่าคิวนะ โห แต่ก็เล่นนะก็คือเกมมันไม่ได้วัดกันที่คิวนะมันวัดกันที่ป้อมนะทุกคนนะ <laughs> ก็คือวัดกันที่ป้อมนั่นแหละ เอาเฮ้ยเอาลูกาดทำไมตึงจังวะโอ้โห เอาเฮ้ยเปิดท่าสองไปเนี่ยตายเลยเนี่ยมีท่าหนึ่งเปิดไปอีกทุกคน เนี่ยก็ลัดตึ๊ดเนี่ยโอ้โหเตะกันเลยทีเดียว เนี่ยโอเคนะสกอร์เราก็9-5-3แล้วทุกคนก็เริ่มนำมาทุกคนนะเนี่ย การเล่นต้องใจเย็นๆนะไม่อย่าไปรีบร้อนใจอะไรทำไมนะ ต้องดูเพื่อนด้วยนะต้องบวกต้องอะไรนะต้องเข้าเป็นจังหวะนะไม่ใช่ว่าเข้าสุ่มสี่สุ่มห้านี่ก็ไม่ได้นะทุกคนนะ การเล่นกูซิมันถ้าคุณเข้าสุ่มสี่สุ่มห้านี่คุณ ตุยเลยนะมิวแจกนี่ไม่เกิดเลยนะ
ปัง
โอเคเราจะปิดจ็อบป้อมกลางเนี่ยนะทุกคนนะโอ้โหเนี่ยไม่มีใครมาก็แตกอ้าวจังหวะนี้เปิดท่าสองโอ้จิบหายละโอ้ต้องวาร์ปหนีนะ ต้องไซหนีนะโอ้โห เกือบตุยอะทุกคน <laughs> เอาลิโทนะทุกคนนะเก็บลิโทเนาะเพื่อการเดินเร็วนะถ้าหากว่าเราอยู่ในน้ำเราจะเดินเร็วนะเก็บเมื่อเราได้ลิโทนะคูลดาวประมาณ เท่าไหร่นะ75วิเปล่าประมาณนั้นแหละถ้าจำไม่ผิดเอาเฮ้ยมีเอ็กบ็อกต้องหนีอะ เฮ้ยมีใครมาเปล่าเฮ้ยน่าจะไม่มีเฮ้ยดูสำรวจไม่มีละโอเคนะฮะเราก็แรงอยู่นะทุกคน ได้เซต item แล้วมันก็จะแรง ประมาณนี้แหละทุกคนนะ ดู เอา buff ฟ้าก่อนเฮ้ยมีใครมีคนมาเอาแล้วนะ เดี๋ยวก็สำรวจเดี๋ยวเอา buff แดงนะทุกคนนะ เนี่ยเราติด ถ้าคุณอยาก เก็บเร็วๆนะคุณก็ใช้ทุก skill อ่ะมันก็จะเก็บ buff เร็วนะทุกคนนะ หรือว่าเคลียร์ creep เร็วนะทุกคน การเล่นกูซิออนนะทุกคนนะ โอ้โหดูมันว่าจะมีกองนะไปกองกันตรงนั้นนะ เปิดท่าสองไปนะทุกคนใครถือนี่บอกเลยว่า slow นะท่าสองนะผมนี่เปิดไปอีกเนี่ยก็เปิดท่าหนึ่งแลดแม่งเข้าโอ้ยไม่ได้วะไม่ได้เก็บอ่ะมียะเก็บเฉยเลย เปิดท่าหนึ่งแลดเข้าแม่งเปิดท่าสองอ้าวชิบหายละ ไม่เป็นไรนะตัดภาพมาตอนเกิดนะทุกคน น่าจะเก็บได้นะไม่ได้นะทุกคนโอ้โหจังหวะเมื่อกี้เนี่ย โอเคตีร้อนนะทุกคนเนี่ยก็เปิดท่าสองเปิดไปอีกเนี่ยโอ้ยเราเก็บไปได้นะ อย่างน้อยก็เก็บฮานาบิไปได้นะตัวที่ทำ damage นะทุกคนนะโอ้จังหวะนี้ดูเฟื่อนไฟกันมันมากเลยทุกคนนะ โอ้โหฟารามิดตึงเกินอ่ะ มียะตึงเกินอ่ะโอ้โห stack ขึ้น5ขีดเลย โอ้ โอ้อะไร โอ้ยีนเฮ้ยยีน อยู่ทุกคนเห็น minimap ไหมยีน อ้าวเฮ้ยว่ายังไงยีนจะจบไหมเอาจบจริงๆด้วยทุกคน <laughs> ก็คือยีนลักเจาะนะทุกคนโอเคนะ เดี๋ยวมาเจอกันคลิปใหม่นะทุกคนอย่าลืมกด Subscribe ให้ด้วยนะ ขอบคุณมากครับ